หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ไม่อนุญาตให้เลื่อนผ่านนะคะ เพราะนี่คือคำทำนายของคุณค่ะ มีกระแสอะไรบางอย่างพัดพา มีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างดึงดูด ให้คุณมาเจอคลิปนี้ ให้มันนำส่งคลิปนี้มาให้คุณนั่นแหละนะ ไม่ว่าจะเป็น AI หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่แสดงว่าคุณมีพลังงานนี้อยู่ มันถึงส่งมาให้คุณนะ มันถึงดึงดูดมาให้คุณ มันถึงส่งมอบมาให้คุณ เพราะคุณมีพลังงานนี้ ไม่อนุญาตให้เลื่อนผ่านเด็ดขาด เพราะนี่คือคำทำนายของคุณนะคะ แล้วจะหาว่าไม่เตือนนะอ่ะก่อนฟังอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะ สับสดๆกันเลยสำหรับใครเนาะที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อน ขอดูพลังงานหน่อย กุมภาพันธ์ 2566 อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ และนี่คือสิ่งที่ AI ก็แล้วแต่หรืออะไรก็แล้วแต่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณ และต้องการให้คุณรับรู้ด้วยนะ นั่นก็คือ โอ้โห ต้องบอกเลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้เห็นไหมบอกแล้ว ไม่อนุญาตให้เลื่อนผ่าน เพราะนี่คือคำทำนายของคุณ ดูจากพลังงานต้องบอกเลย คุณเป็นคนที่มีดวงดี ดวงเฮง ดวงปังนะ เป็นคนที่มีความโชคดีอยู่ในตัวนะ เป็นคนที่มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือ และตัวคุณเองต้องบอกเลยนะ มีพลังสมองนะ มีความฉลาดนะ มีความ อุดมสมบูรณ์ มีความสมบูรณ์แบบในตัวเอง เป็นคนที่มีความโชคดีอะนะ เป็นคนที่มีความโชคดี มีหลักมีฐาน มีความมั่นคง มีความมั่งคั่ง มีความร่ำรวยอยู่ในดวงอยู่ในตัวนะ แล้วมันจะทำให้คุณนะประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างที่หวังและตั้งใจ ในเรื่องของการงาน ใครทำข้าราชการมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะ ใครที่หวังงานราชการอยากสอบผ่านสอบติดสอบได้สอบบรรจุได้ต้องบอกเลย ดวงมาแล้วนะกุมภาพันธ์นี้มีโอกาสมีข่าวดีอะไรบางอย่างนะ ส่วนคนที่ทำงานประจำก็ต้องบอกเลยมีโอกาสได้เป็นผู้บริหารมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศเลื่อนระดับได้เพิ่มเงินเดือน ส่วนคนที่ทำธุรกิจทั่วไปต้องบอกเลยฉายแววโดดเด่นมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นที่รู้จักของคนทุกคนทั่วโลกนะจะมีชื่อเสียงมีความโด่งดัง มีโอกาสทำธุรกิจเจริญเติบโต เป็นที่ยอมรับเป็นที่นิยมนะทำธุรกิจเติบโตร่ำรวย ในเรื่องของการเงินรวยแน่ รวยแน่นอน10 ล้าน100 ล้านพันล้านหมื่นล้าน คุณทำได้นะดูจากพลังงานร่ำรวยแน่ๆ แล้วในเรื่องของความรักต้องบอกเลย สมหวังแน่นอนยินดีด้วยนะคะ